โอเคครับ สวัสดีน้องๆหนูๆนะครับสำหรับเกม Roblox หรือว่า Blox Fruits อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ใช่ผลเสือนะครับ เป็นผลลาวานะครับอ่าเป็นผลลาวานั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเต็มเลย นะครับผมนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับสำหรับผลลาวานี้นะครับ อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับ ก็เต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับผลลาวาเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่านะครับ บอกเลยว่ารอบนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดสำหรับคูณสองแล้วก็โค้ดต่างๆนานาสำหรับเกม Roblox อีกแล้วนะครับอ่าหลายๆคนก็น่าจะรอหรือว่าน่าจะชอบสำหรับผล Roblox นะครับแล้วก็หาว่าเฮ้ยพี่บอบแล้ว ไอ ดี ที่แจกไหมนะครับก็ ไอ ดี ที่ก็จะเอามาแจกเหมือนเดิมนะครับนะก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าพี่บอบก็ได้ทำการอัดคลิปแจกเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่า ไอ ดี ที่มีอะไรทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะครับบอกเลยว่า เยอะเลยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตีโดนตีนะครับเอื้อนะครับโอ้โหไม่ได้เลยนะครับลืมนะครับว่าตีก็ได้นะครับลืมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับเห็นไหมนะครับนี่นะครับดีโอ้โหผลเสือผลเสือนะครับประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับอันนี้ก็จะมีอ่าผลปีศาจนะครับสำหรับ อ่าสายแบบว่า อาคาอิโนะนะครับเป็นผลลาวานะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านดาบโอเด้งนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นกีตาร์นี่มีแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมก็เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับไอเทมนะครับอ่ามีประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ คนดูได้เลยนะครับเห็นไหม อ่าเอ็นมะเอ็นมะนะครับ บอกเลยว่าดีมากนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับสามารถมาดูได้นะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับมี นี่คาตาคุริก็มีเหมือนกันนะครับเห็นไหมลองใส่ได้อยู่นะครับพลเรือเอกเนาะอืมนะครับก็ผลปีศาจไฟก็มีอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับใครอยากใช้หรือว่าเปลี่ยนผลปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ย เจอคู่หูด้วยนะครับว้า เท่จัดเลยคนนี้นะครับ <laughs> คนนี้ใครไม่รู้นะครับทุกคนนะครับมายืนข้างผมนะครับอ่ะ เป็นไงอ้าวเท่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้เลเวลประมาณสองสี่สามเก้านะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่โค้ดดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับลองโค้ดที่ดูนะครับ โค้ดหมดอายุนะครับอันนี้น่าจะหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองลองดูอีกโค้ดหนึ่งนะครับว่าหมดหรือเปล่านะครับเพราะว่าโค้ดอ่ะส่วนมากก็คือบางโค้ดก็ยังไม่หมดบางโค้ดก็หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะครับนะแล้วก็สามารถพิมพ์แล้วก็ใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะยังแบบว่าสายฟรีอะไรอย่างงี้นะครับอ๋อนี่ใส่ไปแล้วนะครับเห็นไหมบางโค้ดก็ใส่ได้บางคนก็ใส่ไม่ได้นะครับทุกคนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโค้ดไหนที่ยังใส่ได้อยู่นะครับผมก็จะเอามาให้ทุกคนแปะให้ทุกคนหมดเลยนะครับสำหรับไอเทมโค้ดนะครับอ่าอันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับว่าไหนยังไม่หมดอันไหนหมดแล้วนะครับบางโค้ดพี่บอมก็ใส่ไปแล้วนะทุกคนดูนะครับบางโค้ดก็ยังไม่ได้ใส่เด้อนะครับอืม บางโค้ดที่มันบอกว่าเฮ้ยคุณเคยใส่ไปแล้วเนี่ยยังไม่หมดนะครับแต่บางโค้ดที่ใส่ไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือแบบว่าใส่ได้อยู่นะครับอ่าสรุปบางโค้ดก็ใส่ได้บางโค้ดก็หมดอายุไปแล้วนะครับอืมก็ถือว่ายังใส่ได้เป็นบางอันนะครับบางอันก็ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะครับ ฟึบ จบอันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับนะบางอันก็ใส่ได้บางอันก็ใส่ไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็นะครับก่อนที่เราจะจากกันวันนี้เหมือนเดิมนะครับใครอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมหน่อยละกันนะครับถ้าไม่แชร์ให้อ่ะคนดูก็จะน้อยใช่ไหมครับทุกคนเหมือนเดิมนะก็อย่าลืมแชร์ให้ผมหน่อยละกันนะครับบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ก็ไม่ ถือว่าไม่กากนะครับอ่าแล้วก็สวยนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าไม่มี ไอ ดี เล่นเนี่ยเอาไปได้เลยนะครับสำหรับ ไอ ดี เนี้ยนะครับอ่ารอได้เลยนะครับบอกเลยว่าเท่เหมือนกันนะครับบอกเลยมีผลปีศาจตัวนี้นะครับเดี๋ยวกดให้ดูนะครับนี่ครับ ลาวานะครับผลลาวาใครเคยดูใครรู้บ้างนะครับจอมพลเรือเอกอะทุกคนนะครับอ่าถ้าใครเคยดูเนี่ยน่าจะรู้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับโอ้โหโคตรโหดนะครับดูนะครับนี่ครับปล่อยได้ ปล่อยได้นะครับโอ้โหมาเป็นเส้นทางเลยนะครับบะ โอ้โหไหนครับอืม โคตรแรงนะครับโคตรแรง ตูบตูบนะครับโอ้โห ตูบนะครับโอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มโอ้โหดูเลือดไหลเป็นน้ำอู้หูดูครับ ดูซะก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำนะครับคนอาจจะไม่ได้ยินนะเดี๋ยวเปิดเสียงให้นะครับนะ จะได้ยินแบบว่าเสียงไปพร้อมๆกันเนาะอ่านะครับ นี่นะครับทุกคนจะได้ยินด้วยนะครับ บอกเลยครับว่ามัน เป็นผลที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะยังอยากได้นะครับหรือว่าไม่อยากได้นะครับก็ไม่แน่ใจนะน่าจะอยากได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับโหบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับดูดิ ตูมนะครับโห โคตรสุดนะครับโคตรสุดนะครับอ่า โคตรโหดนะครับนี่อ่ะผลไฟดูดิครับไฟลาวาออกมาเลยนะครับทุกคน ปั๊ม ตุ้มอะไรเงี้ยครับตุ้ม อ่ากดไม่ติดกดไม่ติด เออนี่กดไม่ติดกดไม่ติดกดไม่ติด กดไม่ติดเนี่ยคือแบบว่าโดนเข้าไปนี่คือตายแน่นอนอ่ะทุกคนนะครับ เออผลนี้มันโกงนะครับผมมันโกงดีนะ โกงดีนะครับนะดูดิครับ ไม่ตายเหรอนี่นะครับก็โดนไปหนึ่งนัดนะครับก็บอกเลยนะครับถ้ายังอยากได้นะครับหรือว่าใครอยากได้นะครับสำหรับผลนี้นะครับก็รอได้เลยนะครับแจกแน่นอนนะครับสำหรับผลนี้นะครับอ่านะครับ เรารอได้เลยนะครับไม่ใช่ผลที่เขาเรียกว่า ยู ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็ผลปีศาจหลายๆคนอยากได้หรือเปล่านะครับแบบว่าเฮ้ยแจกผลปีศาจบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้นะทุกคนยินดีนะครับสำหรับผลปีศาจเนาะให้มาแจกให้นะครับเนี่ยในเนี้ยนะครับ แล้วก็อะไรก็บอกนะครับ ก็จะเอาทิ้งให้เพราะว่า ไอ ดี พวกเนี้ยนะครับ ก็น้องๆเขาพยายามก็บอกเหมือนเดิมนะครับพี่บอมไม่ใช่ได้ปั้นนะครับ ก็คือน้องๆอ่ะเขามาให้นะครับ แล้วก็เขาไม่เล่นแล้วนะครับสำหรับ Roblox เนาะผมก็เลยเอามาแจกให้ทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมจะเอามาแค่ยอดวิวนะทุกคนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือผมอ่ะเอามาแจกจริงๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนะครับพี่บอมเล่น Free Fire ทุกคนก็รู้อยู่นะครับ แต่ว่าน้องๆเอามาให้นะครับ ก็ยินดีรับไว้แล้วก็มาแจกคนดูนะครับ แล้วก็คนดูคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วแบบว่าอยากแบบว่ามีรหัสเยอะนะครับ อยากมามาแจกนะครับ คนน้องๆคนดูอะไรเงี้ย ก็มาแจกได้นะ เอามาทักมาในแฟนเพจได้มาให้รหัสได้นะครับ อืม ก็ใครแบบว่ามีนะ ก็เอามาได้นะครับ อืม เอามาแจกกันได้นะครับ เนาะ เอามาแจกน้องๆได้ในคนดูผมนะครับ หรือว่าใครแบบว่าใจดีอะไรเงี้ย ก็มาให้รวมได้นะครับ อืม เราก็ไม่ได้เอามาอะไรหรอก เอามาแจกให้คนดูนี่แหละนะครับ ก็สามารถมาร่วมแบบว่าคล้ายๆทำบุญนะครับ อ่า คล้ายๆทำบุญแล้วก็มาแจกกันนะครับ อืม มาให้ มาให้คนดูกันดีกว่าอะไรอย่างงี้นะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาแจกแน่นอนนะครับ เราก็รีวิวเรียบร้อยแล้วแหละว่ามีอะไรบ้างเนาะข้างในนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มาแจกโค้ดกันก่อนนะครับสำหรับโค้ด Roblox เนาะ หรือว่าโค้ดสำหรับเซิร์ฟ Blox Fruits นะกันนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วยนะ บ๊ายบายครับ